เป็นหนี้บัตรใบหนึ่งมันกว่าจะจบได้จบยากมากคือความรู้สึกเราตอนนั้นนะชาตินี้เราใช้เขาไม่หมดอะ แต่ก่อนก็เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานคลังสินค้าของเซเว่นเป็น หนี้บัตรเนี่ยนะครับก็สองสามบัตรแล้วก็ที่หนักก็คือไปกู้มาแต่งงานครับหนี้ส่วนตัวตอนนั้นรวมกยศด้วยนะครับประมาณสี่แสน สี่แสนกว่าบาท ท่านนี้ทางบ้านก็อีกประมาณสี่แสนครับตอนนั้นก็ประมาณแปดแสนกว่าบาทตอนนั้นเงินเดือน เก้าพันเจ็ดร้อย ก็คือแบบหนักมากครับเพราะเงินเดือนเงินเดือน เก้าพันเจ็ดร้อย ที่ออกมาก็จ่ายขั้นต่ำบัตรก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาทถ้าพูดจริงๆก็ยืมกู้เพื่อนทุกคนที่รู้จัก ครับยืมใช้จ่ายครับ เคสของผมเนี่ยคือ ยังไม่หนักมากผมยังจ่ายขั้นต่ำเขาได้อยู่แสดงว่ายังไม่เสียก็โค้ชให้ไปรีไฟแนนซ์ผมก็ ไปรวมหนี้เป็นก้อนเดียวกันโค้ชบอกว่าให้ไปคุยทุกธนาคารก็มาได้ที่ของ ที เอ็ม บี รีไฟแนนซ์จากที่จ่ายประมาณ แปดพัน กว่าบาทก็แก็บเหลือ ห้าพัน กว่าบาทมีค่าห้องแล้ว แต่เหลือ ไม่ไม่พอกินใช้รายวันมาทำงานผม พยายาม หาแก็บลด ลดค่าใช้จ่ายแล้วนะแล้วก็ต้องเพิ่มรายได้ มาขายเคสก็เลยขายของเปิดท้าย ที่อิมสำโรงครับเริ่มแรกก็มีเงินทุนแค่ สองหมื่น บาทโดยเอาทองไปจำนำคือไปเรียนกับโค้ชหนุ่มโค้ชโค้ชจะให้หลักการเงินมาหกหลักนะ ผมใช้หกหลักนี้ในการยึดค่อยๆทำไปทีละตัวข้อแรกคือสภาพคล่องเราต้องปรับสภาพคล่องก่อนคือมีเงินใช้จ่ายหลังจากเราหัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไม่มีก็ต้องไปหามาผมก็เลยมาเปิดร้าน ขายเพื่อเพิ่มเพิ่มสภาพคล่อง สภาพคล่องดีปลอดหนี้จนก็ค่อยๆลดบัตรเครดิตตัดไปทีละบัตรนะครับแต่ก่อนนี้คือแบบว่าบัตรเป็นหนี้บัตรใบหนึ่งมันกว่าจะจบได้จบยากมากคือความรู้สึกเราตอนนั้นนะชาตินี้เราใช้เขาไม่หมดอ่ะก็โค้ชก็ให้แบบอ่ะต้องรวมแล้วก็ทยอยปลดไปทีละบัตร ก็ปลอดหนี้จนพร้อมชนความเสี่ยงก็โค้ชให้เก็บตังค์มีเสบียงสำรองสอดคล้องเกณฑ์ภาษีบั้นปลายมีทุนเกษียณผมมีหกข้อหลักนี้นะที่ค่อยๆยึดไปทำทีละข้อทีละข้อมาครับ ถ้าประมาณประมาณสี่ปีส่วนตัวผมหมดแล้วนะนี่ไม่มีสักบาทแล้วก็ แต่ที่บ้านยังเหลืออยู่ประมาณแสนห้าซึ่งผมเป็นคนดูแลอยู่อ่าประมาณอีกสองปีก็น่าจะหมดครับณปัจจุบันเนี่ยครับคือแบบว่าผมมีมีร้านเคสเปิดท้ายร้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีร้านเสื้อผ้าจะบริหารเงินเหมือน เหมือนต้องแยกเงินส่วนตัวกับเงินกิจการออก คือเงินเงินที่ผมได้ใช้กับภรรยาผมก็คือ จะจ่ายเป็นเงินเดือน ผมก็เดือนเดือนละ เก้าพัน ส่วนแฟนก็ให้ หมื่นห้าพัน เหลือจากนั้นก็คือเป็นบริหารแล้วก็เก็บ step แรกที่ผมเก็บคือเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ สมมติว่าผมหาได้พันหนึ่งผมผมต้องได้เก็บแล้ว ร้อยหนึ่งใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าห้องอะไรของร้านเสร็จแล้วมันเหลือผมก็ไปเก็บอีก step ที่สองครับคือพวกเราอ่ะไม่ได้ทำงานประจำถ้าเกษียณไปอ่ะไม่มีอะไรมารองรับมันต้องเอาตังค์ไปลงทุน ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ลงทุนในกองทุนรวมเกษียณมาจะมีตังค์เก็บนี่แหละครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปใส่ในกองทุนตลอดทำ ดี ซี เอ กองทุนเริ่มเก็บมาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันอ่ะ ใช่ครับตอนปัจจุบันก็มีอยู่สองล้านกว่าบาทต้องมาเรียนกับคนเนี่ยนะสี่ปี คนเราเรารู้ ทั่วไปก็ไม่รู้นะว่าการรีไฟแนนซ์หนี้เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็วิธีการลดหนี้ปิดทีละบัตรต้องปิดยังไงอย่างหนึ่งที่ผมรอดมาได้ความรู้ที่ถูกต้อง ถ้าบัตรเครดิตมีครับมีหลายธนาคารด้วยแล้วก็ มีบัตรกดเงินสดด้วยแต่การใช้มันจะไม่ใช้เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้เพื่อแบบว่าใช้เพื่อซื้อความสุขอะให้ตัวเองแต่แบบว่าเออแต่มันดีไม่ดีอีกส่วนหนึ่งแต่ทุกวันนี้รู้ว่าใช้แบบนี้ผิดใช้แบบนี้ถูกอย่างเช่นบัตรกดเงินสดผมก็จะใช้ซื้อของเข้าร้านสิ้นเดือนก็เอาไปจ่ายตามจำนวนที่เอามาครับอ่ามันเป็นระบบกว่าเดิมรู้ว่าอันนี้ควรใช้อันนี้ไม่ควรใช้ครับ